Final Round งานแข่ง Vanguard Premium นะคะ เริ่มแข่งได้เลยค่ะ ระหว่างรอยัลพาลาดินจีเวลไนท์กับ ไดเมนชั่นหุ่นยนต์ต่างมิตินะคะ
ไปครับ
ไลท์จั่ว
เริ่มจุด
ผ่านเลย
เปิดห้าครับ
เขาอ่านได้ไหม
ได้
เวฟเยอะ ซัดเลยผ่านนะครับ เข้า
เจอเข้า
เชิญเลย
อะไรเนี่ย
ให้จั่ว
ผู้ชายครับสองใบนี้ออก ไม่ใช่หรอไม่ใช่
ไม่ไร แปดพัน
มันก็จะวิถีลูกผู้ชาย
แปดพัน
แป๊บแป๊บ
เจ็ดสาม ผ่านเลย
อ่า
เชิญเลย
เข้าเลยครับ
แอน
จบไปแล้ว
เริ่มเลยเฟส
ไม่เป็นไรพี่พี่เอาไว้
ไลท์ เทคคนนี้โดนทับเปิดท็อปสอง
พอเลย
ใต้กล่องคู่
ไม่ใช่โค้ดสอง
แบทเทิล มันตีเทค จั่ว
มิดมิด
ผ่านเลย
ที่แบบพลัง
ไม่ไม่นะ
สี่
ของหมื่น อีกข้างสิบเก้าหกพัน
เมื่อกี่ใบฮะ
ห้า ของหมื่นสองข้าง
แปดใบ
ของหมื่น
เทคกันเอ่อลงทุนกันนะบัสหนึ่งเข้าสาม คอหนึ่งใบ เขียนได้ก่อน
บวกสองหมื่นบวกคิ
ไม่เป็นจุด
ครับครับ อ่าคู่แข่งเขาจะบ้านหนึ่งทำไม่ได้จวนหนึ่ง
เขียนได้ก่อน
ให้เลย สามสามสามคิ
หักสองที
สแตน พลัง
อันนี้คือ
รอ
สี่
ทางนี้
หนึ่งแดม
สิบแปด
ข้างนี้เท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ด
หนึ่งคิ ยี่สิบเจ็ด หนึ่งคิ
ไป
อ่ะนะครับ
แตนรอ ไล่สโลเม่ ฟอร์ดข้าง เทคตัวนี้โดนทับ เปิดท็อปสาม ที่เหลือได้ก่อน
ตีไปสองไป พอก่อน
ทิ้งสไตล์
อันนี้ลงมาแต่ไม่เต็มเต็มแล้วครับ
คิตตันลอตเตอร์สโลเม่โดนทับหนึ่งบาท
โอเค
บวกหมื่นบวกไหล คิตตันลอตเตอร์หายจีท็อป
โอเค
ขออนุญาต
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งใบครับ ไปถ้าเป็นต้องตัวหนึ่งใบ
แบทเทิล ข้างนี้ตี
ผ่าน
สักครู่นะ เทคเมื่อตี เมื่อไม่กี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบสิบสิบ
ได้แต่เกรดสองมึงไปไหน เกรดสองไม่มีโซ่
เข้าโซนจั่ว สองหมื่นตีแวนเอ้ย ตีข้างเลย
จิ้มตัวนี้ครับ มันจะไม่โดนฮิตจนจบเทิร์น
โอเค
และไม่โดนเลือดจากความสามารถ
สิบสามตีแวน
อันนี้มันลงจากกองมือไม่เป็นไร
ครับผม จบการต่อสู้ สบายสอง
เทคอารี่ใช่ไหม
ใช่ครับ เสือ
ว่าอ่านเทคได้ไหม
ได้ครับ
โอเค
ตัวนี้โดนทับ
โอเคไหม เจ้าของเทอมได้กดก่อนไหม เทคหมา
เอาผมกดเทคตัวนี้ก่อน
เริ่มต้นสองหน้าไป
ที่เหลือใต้กล่อง
กดเทคหมาไหม
เก็บไว้แค่ใต้กอง เก็บเก็บไว้ในกองดีกว่า
ไม่มา
ร้อยล้าน
เดี๋ยวไปก่อนครับหนึ่งสอง
เอ่อเป็นเก้าสิบสาม
จิตสักครู่นะ
โอเคโอเค
สามเจ็ด
เวอร์ขึ้นมือ สอง เอ่อวันนี้ยืนสิบสาม ส่วนหนึ่ง แล้วก็เก็บสองร้อยกอง
เลสตัวนี้ครับ
แกครับที่อยู่ตอนนี้มีการดูแบบตัวบ้าน
สามสามสี่ใด
เท่าไหร่
ที่ออแวน ฮิวพลังแวนฮิวได้
สองคิด
สองที
คิดพลังแหวน
เป็นยืน
ยืนยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม อืม จบเพลินเลย เทคคีครับเป็นเรียจิโอไปอื่นสามใบครับ ส่วนหนึ่งไปพักครับ
สองหนึ่งที่เดียว
ห้ารอบ
เกิดไม่แก่
อะไรวะ
โอ้ย
สี่รอบ
ไม่ใช่
อันนี้
ครับ
ห้ารอบ
เกิด
ตีกับสกิลใหม่
แล้วหนึ่งเอ่อสิบสี่
ล็อกเล็กก่อน
แล้ว ผมน่าจะบุกว่าได้จุดการตามที่ถูกกำหนดครับสามจุดสามคืนนี้ก็ได้จุดการที่หนึ่งเป็น
ไม่ไม่
ไม่ต้องมาถึงมือ ไม่ต้องมือ เอ้ยเกสีขึ้นมือด้วยว่า ไม่ได้
ไป โนกา
มือไม่รู้จะกัดยังไงมือน้อย ก็มือน้อยอ่ะกัดยาก
เรา
บิวเด็กกูสู้ยากนะ
ตัวเร็วครับ
อันนี้เอาห้าสิบแปด
ยี่สิบแปดใช่ไหม ยี่สิบแปดคูณสอง
ห้าสิบหก
ห้าสิบหก
ไม่คือชั้นที่หนึ่งเราจะเกมอะไรเราจะเกมอะไร
ไปเป็นไปต้องต้องใส่ไปเมื่อกี้ดิ
ไม่ไม่ผมไม่อย่างนี้
มีเช็คเจอสามเตะกา
ไม่มันต้องรอมันจะสู้
มาเลย
มาเลย ใช่การสู้ที่หนึ่ง
ห้าหมื่น
ห้าหก
อันนี้ห้าสิบหก หกสิบหกเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกบวกหก
สกิลของ ของในกระบวนสองเป็นสิบตัวอะไรก็ได้
เขาเปิดแล้วก็ไม่แบน
แปดสิบสี่สามขีสี่
เขาไม่แบนไปเลย
แปดสิบสี่สาม
ตอนนี้มี
ขออนุญาตนะ
พลังได้แปดหมื่นครับ
แบนดีก็ได้แล้ว
ไปสบาย
เราตีมานานแล้วยังไม่ได้เลย
สามที
เปิดมา
สี่ได้
ที่ใต้เลย
พลังแหวน
แล้วก็ ที่เอกจะบอกว่า
ไม่มี
แปดสิบเอ็ด แปดสิบสี่เท่าเดิม
ไม่มีใด เจน
ไม่การ
เริ่มทีอัพ
ชื่อบวกหมื่นเป็น
คิวครับได้
ที่แปดสามแปด อีกใบ
เรียกมาไปบนบนไหน
เวนชนเลย อันนี้มือมือเท่าไหร่
แปดสิบสี่
มือมือเท่าไหร่
เป็น สี่สี่สี่
สิบเอ็ดใบ
สี่
สิบเอ็ดใบ
ไม่ได้มาจาก
โอเบอร์
บิดหมื่น
ทิ้งมือหนึ่ง
ไม่ได้มาจาก
บวกชิวตามมือรู้สองใบ
ออโต้มันต้องมามันต้องมาจาก
เรามีบวกไปสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าสอง
สี่หมื่น อันนี้ชิวสี่หมื่นแล้วเหรอ
สี่หมื่น ห้าหมื่นห้าหมื่นสาม ห้าหมื่นสาม เจ็ดหมื่นสามเจ็ดหมื่นแปด ขออีกหมื่นห้า
ปี แปดหมื่นสี่ ขออีกหมื่น
ขออีกหมื่น
สิบแปด เอ้ยไม่ใช่เออสิบแปดสุดละสุดละ
แปด ลง
สองหมื่น สองหมื่นสองหมื่น เช็คเจอโอเวอร์ เช็คเจอยิว กลาง
เฮ้ย สแตน
ได้ได้
ต้นครับ ต้นบวกไป อันนี้มือกี่ใบนะ
สิบเอ็ดเท่าเดิม
สิบเอ็ดเท่าเดิม
จนเลยนะ กันไหมกันแล้วนะ
อันนี้สองหมื่นหนึ่ง
กันได้ เช็คอยู่
ยิง
มาถึงตอนนี้ได้ไหม
ได้
ก็ก็ หน้าใบ ไม่มีพีจี ไม่ได้ส่ง
มีดี
<laughs>
สองหมื่นห้าพัน
ไม่เทิร์น สองหมื่นการจากมือเราสามใบ
สอง
เทคนี้
ใช่
สกิลที่เป็นอัตบัต
สองหมื่นสามขอสามใบ
บอกว่า ถ้าดอกเกินห้าบวกห้าพันดอกเกินสิบบวกห้าพันแล้วก็ดอกเกิน
เป็นซอง
บวกห้าพัน จะเป็นการสามใบ
นี่ได้รู้
อ๋อไปจะมีไปหน้า
สามแปด สี่ไดการจากมือเราสามใบ
มือเท่าไหร่ ให้แบบ
เนี่ย
ให้
โตโตโต
เป็น
โอ้โหโอ้โห
อันนี้เป็นสิ่งยังไม่ต้องเดี๋ยว <laughs>
ตายหมดเลย โอ้ ตายหมดเลย
สุดที่
เอา
บอกก่อน
เลย
ก็ตาย
บอกเลยว่าเนี่ยเป็นเกมจับคู่ แวนการ์ดเป็นเกมจับคู่
เมื่อเหลือกี่ใบ
เจ็ด
คอดับเบิลได
ใช่เลยอ่ะ
หนึ่ง สองรอ ล็อกแวน
ทำนะ
สามคีปเอาแวน เจ็ดสอง
เรามาเปิดเกม
เดี๋ยวพันต่อสู้
เฮ้ยมันวัดกันเลยว่ะ
ก็ถือว่า
ตัดตอนเนี่ย
แรงเทพดารา
รู้ว่าวิธีสูเด็ก
โควิดตัว
มา
เธอไปของไป เทียไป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 
ที่สอง
พอสามใบขึ้นไป โซบาสี่สองใบ
ยก พออะไรก็ได้สอง
ตัวนี้โดนทับ เปิดทับสาม
น้องเลยก็ไม่เก็บตังค์หรอเอามา
เขาบอกยิ้มแล้วอ่ะอย่างนี้ ซิ อุ้ยเรื่องนี้ว่ะตอนนั้นนั่งเล่นกันอ่ะนั่งไลเกียร์
เป็น
โอ้ยเล่นกันมาสามเดือนอ่ะ
ยี่สิบเจ็ด
ก็จะมีเงินพอนะ
สิ่งนี้เพิ่มไหม
ไป
สิ่งสิ่งนี้เพิ่ม
เมื่อกี้ทิกสองลูก แวนจะบวกไปหมื่นห้า
เก่งทั้งแวนชิวตัว ชิวโคนจับแวนตัว
สามห้าหมื่นสาม
อันนี้ สองทางใช่ไหม
สองพัน ห้าหมื่นสาม สี่ไลท์ขอสามใบ
ไปติด คอการ
เมื่อกี่ใบ
สี่ใบ
ไม่ให้คอไปนั้นอ่ะ เอาละไม่ให้คอปาก
ไอ้เนี่ยถ้าเกิดเล่นไปเล่นมาเล่นไปกลับบ้าน
ไปแล้วไปเลย
ตีเท่าไหร่นะ
ห้าหมื่นสาม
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 ที่วิ่งมา ยัดจะเหลี่ยม ยี่หนึ่งสองสอง
อันนี้เป็นสิ่งที่ใช่ไม่ใช่เออมัน
ยี่สิบเจ็ด
นี่เลย พอห้าหนึ่ง พอห้าหนึ่ง
เจ็บซ้ายเอาไหม
สองได้ใหญ่
ยี่สิบแปดสองขีด
เท่านี้เท่าไหร่
ข้างนี้ยี่สิบแปด
เท่านี้เท่าไหร่
ข้างนี้เป็น เอ่อ ข้างนี้ยี่สิบแปดข้างนี้จะเป็น ยี่สิบสี่ ข้างนี้สามสี่
ได้ แล้วผมกล้าเสียเลยจริงๆแล้วผมไป
สอง
ผมไม่ควรจะตามเนี่ยตามเห็นอย่างเงี้ยทำตรงนี้แต่ผมมา
แล้วก็เอาแวนมาไล่ได้ เอาเกียร์สามไล่
สมาร์ท
ผมก็ใส่คุณใส่คุณเอา
ตี
สองทีมุดตี
เก็บมาตี
เมื่อกี้ได้
แปด ถูกไหม
เด็กไม่จบเทิร์น จนแปดทับสับ
ที่กี่วัน
อ๋อยังไม่มี
เป็นหรอ
ไป
ตีนี่คือมันมัน
อยู่วัน
รอดตอนนี้ผมเลย
มาเลย
นี่ไม่อ่านสกิลการ์ด
พลังไม่ต้องคิดแล้วนะ
แล้วก็สกิลตัวหลัง เข้าโซ่แวนในรถตัวบวก
สี่ได้นี่แบบพี่ทัก
ไม่มีหรอก
ไม่กัน
ได้ครับ
อยู่ไม่ได้
สามคิด
ส่วนมาก
ลุกได้
ลุกได้
สีตก
เป็นแสน
เจอเกรดสามตาย
สี่ได้
ยู
รู้เลย
คี
ก็
คีนี้
เด็กมันเยอะอย่างว่า
พลังนี้
กดไม่ให้แบบเยอะขนาดนั้นเลย
โอเวอร์ ร้อยล้านทางนี้
ไอ้รถกลับมา
อันนี้คีสี่คีนะ อันนี้ หกคี พลังมันคี อ่าไป
ใส่ก็ไม่ได้
หกคี โอเค